การพระราชพิธีสถาปนาพระเกียรติยศพระบรมราชินี เฉลิมพระยศพระราชวงศานุวงศ์ตามพระราชประเพณี ตามโบราณราชประเพณีอันงดงามเป็นหนึ่งในโลก ของสยามประเทศ พระราชประเพณีเมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราช ทรงประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเริ่มรัชกาลใหม่แล้ว ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตั้งพระราชาคณะเป็นพระฤกษ์ เลื่อนบรรดาศักดิ์ข้าราชการผู้ใหญ่ และสถาปนาพระเกียรติยศพระบรมราชวงศานุวงศ์ เป็นการเชิดชูเกียรติยศและพระเกียรติยศ ในการหลอมรวมความรักความสามัคคีดูแลความมั่นคงรุ่งเรืองของชาติและความเจริญผาสุกของอาณาราษฎร ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์พระอนุชา ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ที่พระอุปราช ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถวายพระนามใหม่ว่า กรมพระราชวังบวร มหาเสนานุรักษ์ จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายพระนามเป็น สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงแสดงพระกตัญญูตาสถาปนาพระเกียรติยศสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขึ้นเป็น กรมสมเด็จพระอมรินทรามาตย์เป็นพระองค์แรก กรมสมเด็จพระอมรินทรามาตย์มีพระนามเดิมว่านาค เป็นพระธิดาของพระชนกทองณบางช้าง และสมเด็จพระรูปสิริโสภาคมหานาคนารี ซึ่งเป็นเชื้อสายมอญแห่งตระกูลคหบดีบางช้าง มีนิวาสถานเดิมที่ตำบลอัมพวาแขวงเมืองสมุทรสงคราม ซึ่งภายหลังสมเด็จพระรูปสิริโสภาคมหานาคนารี ได้ทรงอุทิศที่บ้านเดิมนี้สร้างเป็นพระอาราม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงโปรดให้ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงเพื่อเฉลิมพระเกียรติยศพระราชวงศ์ฝ่ายกรมสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ วัดนี้ได้รับการพระราชทานนามต่อมาว่า วัดอัมพวันเจติยาราม ความเล่ากันต่อๆมาว่า ณ บริเวณที่เป็นที่ตั้งปรางประธานแห่งนี้ เป็นที่เสด็จพระราชสมภพในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เนื่องจากพระประยุรญาติฝ่ายกรมสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ล้วนมีนิวาสถานในละแวกบางช้าง ตำบลอัมพวา แขวงเมืองสมุทรสงครามแทบทั้งสิ้น จึงมีคำเรียกพระราชวงศ์ในกรมสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ว่า ราชินิกุลบางช้าง พระราชวงศานุวงศ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงสถาปนาพระเกียรติยศลำดับต่อมา ได้ทรงพระราชดำริให้ผู้มีความสามารถและทรงไว้วางพระราชหฤทัยมีหน้าที่กำกับราชการฝ่ายต่างๆด้วย เช่น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิสรานุรักษ์ ทรงสำเร็จราชการมหาดไทย สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นศักดิพลเสพสำเร็จราชการกลาโหม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศ พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์สำเร็จราชการกรมท่าและกรมพระคลัง นับเป็นพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาญาณในด้านรัฐประศาสนศาสตร์และการปกครองอย่างลึกซึ้งมาตั้งแต่เริ่มรัชกาล